สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านในช่องหมีทำได้นะครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนตูดชาร์จwikoกันนะครับ ตูดชาร์จก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นตูดชาร์จใหม่ที่เราจะใส่ลงไป นะครับก่อนอื่นก็เหมือนเดิมครับ เราต้องแกะอันเดิมออกให้ได้ก่อนนะครับสมาชิกทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้วก็ ทำตามนะครับท่านใดมีโอกาส ทำเองได้ก็จัดไปนะครับ ดูนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเป่า นะครับ ขอขอบคุณ น้องท่านหนึ่งนะครับที่ แนะนำติชมมาว่าอยากจะให้ ภาพมันชัดเจนกว่านี้ในการซ่อมเครื่องนะครับจะได้ ดูได้ง่ายขึ้นก็ขอขอบคุณคำติชมแล้วกันนะครับมา ขั้นตอนต่อไปครับ เราก็จะดูดตะกั่วครับ ดูดตะกั่วออกมาให้มันเป็นรูนะครับให้มันเป็นรู นะครับ ทักษะนี้มันต้องใช้ระยะเวลาในการทำนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะทำได้เลย นะครับเราต้อง มีความเคยชิน กับอุปกรณ์ของเราด้วย นะครับ หลังจากนั้น ก็ ทำความสะอาด มันก็จะได้มาเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ให้นำ ตูดชาร์จใหม่ วางลงไป นะครับดูให้มันเรียบสนิทนะครับ หลังจากนั้นแล้วใช้วิธีแต้มนะครับวิธีแต้มของผมก็คือ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับหลังจากนั้นเอามาแต้มไว้นะครับแต้มไว้หนึ่งจุดก่อนนะครับแล้วใช้มือเรานะครับใช้มือเราเนี่ย กดลงไป นะครับกดลงไป แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเรามาดู ว่ามันเด้งอยู่หรือเปล่าอะไรหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวขอขยายนิดนึง หลังจากนั้นเราก็เติมตะกั่วลงไปเลยครับสมาชิกทุกท่านนะครับเติมตะกั่ว นะครับ เห็นไหมครับมันเด้งอยู่นะครับ เห็นไหมครับถ้ามันเด้งอยู่ในลักษณะนี้ เราจี้ไปที่เดิมนะครับจี้ไปที่เดิมเพื่อให้มันลงล็อกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาแต่งใหม่ นะครับ นะครับเหตุผลเพราะว่าเมื่อกี้เราปล่อยมือตอน ตะกั่วมันยังไม่ได้เซ็ตตัวนะครับตะกั่วไม่ได้เซ็ตตัว ถ้ามันเยอะเกินไปเดี๋ยวเราก็ถอดออกได้นะครับ ทำแบบช้าๆนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับ รู้สึกว่ามุมกล้องมุมนี้มันชัดก็จริงนะครับแต่ว่าทำงานค่อนข้างจะยากนิดนึง นะครับทำงานค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้มืออ้อมแต่ไม่เป็นไรครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม ถ้าตะกั่วมันเยอะเราก็ดูดนะครับใช้ทักษะการดูดเหมือนเดิมนะครับทักษะการดูดที่เราดูด ข้างต้นนะครับใช้ในการดูด ตะกั่วออก นะครับ โอเคเพื่อความสวยงามความคงทนนะครับ นี่ หลังจากนั้นให้นำ น้ำยาฟัก นะครับแล้วเราก็ใช้เทคนิคการแต้มเหมือนเดิมนะครับ แต้มไปทีละจุดนะครับแต้มไปทีละจุด ดูนะครับ ติดไม่เป็นไรนะครับถ้ามันติดกันไม่เป็นไร นะครับหรือเราจะทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับนี่ครับ พอมันติดกันเดี๋ยวเราดูดออกนี่เห็นไหมครับมันติดกัน นะครับเราก็มาใช้วิธีการดูดออกเหมือนเดิมครับผม วิธีการดูดดูนะครับ นี่ตั้งไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ดูดออก พอดูดออกเสร็จ นะครับเราก็ใช้วิธีการแต้ม นี่ครับ มาติดตรงนี้อีกนะครับเราก็ดูดออกอีกครับดูดแล้วแต้มดูดแล้วแต้มทำแบบนี้นะครับ นี่คือพื้นฐานเลยนะครับพื้นฐาน การเปลี่ยนตูดชาร์จเลยนะครับผมจะทำซ้ำๆซากๆแบบนี้นะครับนี่ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเช็ดออกดูกันว่ามันจะได้ผลสำลิดหรือไม่ นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าไม่เห็นส่องให้ดูนะครับเพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเนาะ นี่ เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่มั่นใจ นะครับย้ำนะครับ เราก็แต้มลงไป ทีละขาทีละขาเลยทีนี้ นะครับแต้มลงไปเลยครับ โอเค หลังจากนั้นเรามาประกอบดูกันนะครับว่า มันจะได้ผลไม่ได้ผลนะครับ มาประกอบกันเลยสมาชิกทุกท่าน ทำจนกว่าจะเป็นนะครับทำจนกว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องรุ่นไหนเครื่องจงเครื่องจีนเครื่องไทย นะครับถ้าเราทำเป็นแล้วทุกอย่างมันก็ง่ายครับ มาลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับผมจะไม่ประกอบหมดนะครับ จะเอาไว้แค่ เครื่องมันขึ้นสถานะว่าชาร์จนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของสมาชิกทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกัน ทำยากมากครับกล้องมุมนี้ นะครับ เสียบยากครับสักครู่นะ สถานะชาร์จขึ้นแล้วนะครับ เห็นหรือยังครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นแล้ว นะครับ ทำตามที่บอกนะครับสำหรับท่านใดที่ยังทำไม่เป็นนะครับเจอกันคลิปหน้าครับมุมกล้องแบบนี้ก็จะพยายามทำให้เรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ